สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ Moon Knight กันอีกสักคลิปหนึ่งนั่นเองครับ คือเรียกได้ว่าก็เพิ่งบอกไปนะครับผมว่าโอเค Moon Knight เนี่ยน่าจะหมดแล้วนะครับ พอบอกเท่านั้นแหละครับผมก็เรียกได้ว่าก็ได้ไปเจอเรื่องราวใหม่มาทันทีเลยนะครับ แล้วแบบเรื่องราวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ต้องเล่าเป็นอย่างมากเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องราวของอาร์เธอร์ แฮร์โรหรือว่าตัวร้ายของซีรีส์ Moon Knight ที่เราได้เห็นกันนะครับผมก็เรียกได้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเรื่องราวของเขาอ่ะก็ยังมีอีกหลายอย่างที่เราอยากรู้มากมายเลยถูกไหมไม่ว่าจะเป็นอดีตของเขากับคอนชูเองก็ตาม หรือว่าชะตากรรมของเขาในตอนนี้เป็นยังไงเนี่ยซึ่งในตอนนี้เองอ่ะเราก็ดูเหมือนว่าพอจะรู้เกี่ยวกับชะตากรรมของเขาเนี่ยผ่าน end credit มาแล้ว แต่ทุกอย่างอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับผมเพราะว่าตัวของผู้กำกับเนี่ยก็ได้ออกมาพูดเพิ่มเติมนะครับผมว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่ใช่แบบที่เราคิดก็ได้นะครับ เรื่องราวเป็นยังไงในวันนี้แหละเรามาดูกันนะครับ เรามาเริ่มกันก่อนเลยว่าในตอนแรกเนี่ยพวกเราทุกคนคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวของอาร์เธอร์แฮร์โร่อาร์เธอร์แฮร์โร่เนี่ยนะครับผมในตอนจบเองอ่ะตัวของเขาได้กลายเป็นอวตารของเทพอามิดถูกไหมที่มีเทพอามิดถูกผนึกอยู่ในตัวถูกยัดเอาไว้ในตัวเลยด้วยซ้ำนะครับผมไม่ได้ถูกแบบใส่เอาไว้ในอูชับตินะครับผมโน้ตเอาไว้ให้ว่าอูชับติเนี่ยก็คือไอ้รูปปั้นเทพอียิปต์นั่นแหละครับนั่นเป็นคำเรียกของรูปปั้นพวกนั้นจากนั้นเองไงนะครับต่อจากนั้นเนี่ยอาร์เธอร์แฮร์โร่ก็ดูเหมือนว่าจะถูกจับไปอยู่ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งถูกไหมแต่ใน end credit เองเนี่ยเราก็จะได้เห็นชายคนหนึ่งเนี่ยได้พาเขาออกมาแล้วก็ขึ้นไปในรถ ซึ่งคนที่อยู่ในรถนั้นนะก็คือตัวของคอนชูนั่นเองอาร์เธอร์แฮร์โร่เองก็เห็นคอนชูแล้วก็แบบทำปากนกพูดแบบโอ้ยมึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก แบบพูดไปเหอะไอ้ขี้โม้มีแต่น้ำอะไรแบบนี้นะครับผมโดยประมาณนะคือมันก็ไม่ได้พูดแบบนั้นหรอกแต่สิ่งที่มันต้องการจะสื่อมันคงเป็นแบบนั้นแหละแล้วจากนั้นเนี่ยคอนชูก็ได้เปิดเผยนะครับผมว่าจริงๆแล้วอ่ะไอตอนจบที่เราได้เห็นว่าโอเคคอนชูเนี่ยดูเหมือนว่าจะปลดปล่อยตัวของมาร์คแบบโอเคเราไม่ต้องแบบมีพันธะต่อกันแล้วนะอะไรแบบนี้เนี่ยคือแบบเอ้ยดูจะเป็นอิสระแล้วถูกไหมแต่จริงๆไม่ใช่เลยนะครับคอนชูเนี่ยหลอกทั้งนั้นนะครับผมตัวของคอนชูเนี่ยรู้มาเสมออยู่แล้ว แล้วก็ใช้งานมาเสมออยู่แล้วนะครับกับบุคลิกที่ซ่อนอยู่ในตัวของมาร์คอีกบุคลิกหนึ่งซึ่งมาร์คไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองมีบุคลิกนั้นอยู่คิดว่าโอเคมีแค่มาร์คกับสตีเวนถูกไหมแต่จริงๆนะครับมันยังมีบุคลิกอีกบุคลิกหนึ่งอยู่นะครับผมนั่นก็คือเจคล็อกซลีย์นั่นเอง แล้วเจคเนี่ยก็ได้โผล่มาในตอนนี้เลยครับผมแล้วก็ได้ทำการเอาปืนเก็บเสียงเนี่ยในการยิงใส่อาร์เธอร์แฮร์โร่นะครับโดยเราเองอ่ะยังไม่ได้เห็นฉากตายของอาร์เธอร์แฮร์โร่นะแต่เราเห็นช็อตยิงปืนถูกไหมก็มีเสียงจิ้ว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 ออกมาเพราะมันเป็นปืนเก็บเสียงก็เรียกได้ว่ายิงหลายนัดเลยอ่ะเราทุกคนก็เลยโอเคงั้นเจคเนี่ยฆ่าอาร์เธอร์แฮร์โร่ตายแล้วล่ะคงจะตายอย่างแน่นอน แต่แฟนคลับที่ไปถามตัวของผู้กำกับโมฮัมเหม็ดดิยาบเนี่ยก็ได้ถามว่าโอเคเจคล็อกซี่เนี่ยฆ่าอาร์เธอร์แฮร์โร่ได้ยังไงกัน มีเทพอามิดอยู่ในตัวของเขาเลยไม่ใช่หรอ แล้วตัวของอามิดเองอ่ะไม่ขัดขวางเจคไม่ให้จัดการฆ่าอาร์เธอร์แฮร์โร่หน่อยหรือไง และตัวของโมฮัมเหม็ดดิยาบนะครับผมก็ได้ตอบกลับมาว่า แล้วเหล่าแฟนคลับเนี่ยเอาอะไรมาแน่ใจ ว่าตัวของอาร์เธอร์แฮร์โร่ตายแล้วจริงๆ ก็เรียกได้ว่าพูดแบบนี้เนี่ยนะครับผมก็ น่าจะตีความได้แบบว่าโอเคถ้า Moon Knight ไปต่อเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซีรีส์หรือหนังเองก็ตามเนี่ยนะครับอาร์เธอร์ แฮร์โร่ก็ยังน่าจะดูมีบทอยู่แน่นอนเลยแหละคือแบบเรียกได้ว่าแน่นอนเลยเพราะว่าในซีรีส์ Moon Knight เองอ่ะปมของอาร์เธอร์ แฮร์โร่ยังไม่ได้เปิดเผยออกมาเลยด้วยซ้ำจะทิ้งเอาไว้อย่างนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าทำให้แฟนคลับเนี่ยโอ้โหอกแตกตายเปล่าๆถูกไหม Moon Knight เองนะครับผมแม้ว่าในตอนนี้จะยังไม่ได้มีการประกาศซีซั่น2หรือว่าจะทำเป็นหนังออกมาเนี่ยแต่ดูจากเชิงแล้วว่ายังไงก็ได้ไปต่ออย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับเราก็น่าจะได้เห็นทั้งตัวของอาร์เธอร์ แฮร์โร่เองหรือว่าตัวของมาร์ค สเปกเตอร์เนี่ยกลับมาโลดแล่นในจักรวาล MCU อย่างแน่นอนแล้วซีรีส์ Moon Knight เองเนี่ยก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากด้วยถูกไหมก็เดี๋ยวคงต้องรอประกาศในอนาคตนะครับตอนนี้ยังไม่ได้มีการให้สัญญาฉบับใหม่กับออสการ์ไอแซคหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะคือเรียกได้ว่าคงต้องรอดูในอนาคตว่าจะเป็นยังไงแต่คิดว่ามาแน่ๆเลยครับผมคงจะไม่แบบไม่พลาดอย่างแน่นอนยังไงในวันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วก็ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ